มาทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุณยายแกรนนี่โอ้ยทำของก็ ยายมาแน่เลยอ่ะ รอยายมาก่อน ทุกคนเราเล่นแบบง่ายนะยายอาจจะมาช้าหน่อย แต่ไม่เป็นไร ยายมันแก่แล้ว ก็ต้องเดินช้าใช่ไหมทุกคน เฮ้ยยายออกมาสิฉันอยากเจอแกแล้วเนี่ย โอ้ย มาขังฉันไว้แต่ไม่ออกมาหรอออกมาสิ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่า แกอยู่แถวๆนี้หรือว่าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยทุกคน คือทุกคนตอนนี้ฉันกลัวมากว่ายายแกนี่อยู่ไหนอะ แล้วแกก็ยังไม่ออกมาหรอกอีก ไปเร็ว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 ลงล่างดีไหมอะ มาสิแน่จริงก็มาสิตามให้ฉันได้ทันสิวิของหอมเก็บเก็บของคนเออไปเร็ว เร็ว ยายแน่จริงก็มาสิแน่จริงก็ตามไม่ทันดิอุ้ยยายมองไม่เห็นนะทุกคน โอเคยังไงยังไงเอายายจะเข้ามาหรือเปล่า เอาเข้ามาจริงๆด้วยเอาเห็นแล้ว โอ้เป็นยายไม่เห็นเหรออุ้ยลูกตกเข้าไปในห้องข้างนอกก่อน ยายจะมาหรือเปล่าเรามาดูกัน ยายเหรอ ไม่รู้ ไม่มาละมั้ง ไม่มาก็ไป ไม่มาจริงนะเค ไปเร็ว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 วิ เจอถังแครอทน้ำมันเร็วเร็วยายเปิดประตูมาแล้วไปดูเร็วจ้า เดี๋ยวเราจะเอาของตรงนั้นว่า นี่แน่ ฉันต้องผ่านตรงนี้อีกเหรอเนี่ยอืมวิไม่มีเสียง โอ้นั่นไงมีเสียงแล้ว ยายอย่าออกมานะอุ้ยอีนี่ก็จะมาหันฉัน ที่ไก่ไข่ยังไงเนี่ย โอ้ยเขาอยากเขาหยิบ ลองมาดูยายกันทุกคน ยายเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ของตกตั้งนานแล้ว เร็วๆสิ ยายเออ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเออมาสักที เฮ้ยดูยายกันอุ้ยอยู่ใกล้ๆเลยเหรอ สวัสดีฮะ ยายเห็นแล้วทุกคน ไปขึ้นข้างบนเร็วอ้าวยายรู้ดิ ไปเร็ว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 ยายผมไม่เห็นหรอกมั้ง อ๋ออีกคน โอเคดับของตกตรงนี้แต่เอียจะไม่เห็นเราใช่ไหมไปไปกันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ยายไม่อยู่อุ๊ย ฉันจะต้องของตกไปไปไปทุกคนทุกคนอุ้ยอุ้ยมันบังอ่ะเออโอเค ดีนะที่ทะลุไปได้ ถ้าทะลุไม่ได้นะอุ้ยยายยืนอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ แน่จริงก็มาสิ มาสิ อาดีมาดีมาสิเอ้ยทุกคนยายเห็นแล้ว ยายเห็นแล้วอุ้ยยายมาไวมาก ยายมาไวมาก มีอุ้ยยายตามยายตาม ยายจะตามฉันเหรอ ฉันไม่ตามหรอก ปิดประตูอัดหน้า เออ แล้วให้เต่า ยายตามมาสิ ตามมาสิ แน่จริงก็ตามมาสิ อุ้ยรู้ด้วย ตามมาสิ ตามมาสิ แน่จริงก็ตามมาสิ เข้าไปห้องนี้ดีกว่า ตามมาสิ ตามมาสิ อุ้ยไม่เป็นไรแต่จะลงตรงนี้ก็ได้ อ่ะตามมาสิ ตามมาสิ ตามมาสิ แน่จริงก็ตามมาสิ อ่ะตามมาให้ได้ ตามมาให้ได้ ยายเก่งนะหรอ เก่งนะหรอ ฮ่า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  วายตามไม่ไม่ได้วายวายวายวิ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 โอ้ my god ยายทำมาสินี่แน่เออ เออโดนเป็นไงล่ะเจ็บใช่ไหม ยายไม่เป็นไรทุกคน แต่ฉันน่ะเป็นฉันเจ็บมากอุ้ยอยากเข้าห้องน้ำตัวใหญ่ มันไม่มีที่ดักแบบ เปิดห้องนี้อุ้ยไม่ไม่ไม่เข้าดีกว่าทุกคนยายจะมาแล้ว รีบหลบยายเร็ว อันนี้นี่เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ มาสิมาสิแกนี่เออ อุ้ย โอ้ยเจ็บมากเลย ไปดีกว่าเอาอุ้ยยายมาไวมาก แน่จริงจะตามมาสิตามมาสิไว้ไม่ได้แค่ตามอ่ะมีทุกคนเมื่อกี้ยายเก็บโดนเรามากเลยนะ ระวังอ่ะยายนามาสิตีฉันให้ได้สิตีฉันให้ได้สิ มามาสิยายอ่อนจัง แน่จริงก็สู้ฉันให้ได้สิ yes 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 ยายจุกแล้วว่า yes แน่จริงก็มาสิมาสิโอ้ yes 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 ดู มาสิ มาดิอ๋ออ๋อไม่ไม่จุกแล้วหรอโอเคออกดีกว่า ยายไม่จุกแล้วทุกคน แต่ยายจะเปิดไหมอะ คือยายเปิดแน่เลยอะแต่หลังบ้าน แต่ยายไม่น่ามามั้ง มาไหม อุ้ยทุกคนยายมาเร็ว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 ยายมาดิยายมา ไหนอะยายอะ โอ้ยยายช้าจังเนี่ย เดี๋ยวสิ โอ้ยยายไม่เห็นเดินมาสักทีแล้ว ไม่งั้นฉันลงก็ได้ เออโอ้ย โอ้ขาจะหักแล้วเนี่ย กับขาก็เพกเดินก็เพกอยู่นะเนี่ย โอ้ย มาทุกคน เดี๋ยวเขาตัดคลิปไปข้างบนก่อนเออถึงข้างบนแหละ โอ้ยอียายชนโต๊ะลมเปล่าแล้วยินเสียงนะ รีบไปเลยทุกคนเดี๋ยวเผื่ออียายรู้ว่าเราอยู่ในห้องนี้ อุ้ยอีเนื้อใครอ่ะ โหยสกปรกโสโหยายลงมาสักทีเซฉันไหนใจกับแกแล้วนะ มาสิ อ้าวยายไม่ตามมาล่ะวายกะจังอะยาย ตามมาสิ รอนานแล้วนะจ๊ะ คุณยายแกรนนี่แกรนนี่ ตามมาฉันบอกให้ตามมานี่ โอ๊ยไม่ลงมางั้นฉันไปแหละ เออมันอยู่กว่า โอ๊ย มาสำหรับคลิปนี้ก็จบ